เราจะบันทึกรายการค้าของวันที่ 18 มกรานะครับ บริษัทโซนี่จำกัด นำสินค้าที่สั่งซื้อไว้คือชุดโฮมเธียเตอร์จำนวน 2 เครื่อง เครื่องละ 22,000 บาท มาส่งพร้อมใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้เลขที่ 8341 นะครับ เลือกที่ระบบซื้อครับ ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าครับ คลิก Workflow นะครับ Invoice สินค้าครับ 1.2 ซื้อเสื้อครับ คลิกโอเคครับ F3 เพิ่มนะครับ ไปที่เลขที่อ้างอิง 8341 นะครับ วันที่เอกสารเป็นวันที่ 18/1/58 ครับ ผู้ขายรหัสใส่จุด Enter นะครับ เป็นบริษัทโซนี่จำกัดนะครับ คลิกโอเคครับ Yes ครับ ค้นเอกสาร PO ให้ใส่ Y นะครับ ค้นระบุเป็นใบครับ เลขที่ภายในนะครับ ใส่จุด Enter ครับ Enter เลือกได้เลยครับ คลิกโอเคครับ โอเคอีกครั้งหนึ่งครับ ใช้ใบอัตราแลกเปลี่ยนมาตรฐานนะครับ กด F10 บันทึกครับ F10 บันทึกอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่พิมพ์นะครับ คลิก No ครับ Escape ออกครับ Yes ครับ Escape อีกครั้ง Cancel เราบันทึกรายการค้าของวันที่ 18 มกราคมเสร็จแล้วนะครับ